สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวนะครับสั้นๆนะครับสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยเจ้าตัว Huawei พี สี่สิบ Pro Plus เนี่ยมันแบตอึดขนาดไหนนะครับผมเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังใช้เจ้าตัว Huawei นะครับ พี สี่สิบ Pro Plus เนี่ยในการเดินทางนะครับด้วย จี พี เอส นะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนี่นะครับตอนนี้ผมกำลังใช้เจ้าตัว Huawei พี สี่สิบ Pro Plus นะครับแบตเตอรี่นะครับผมเนี่ยรีบออกมานะครับเลยชาร์จได้ไม่เต็มนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ หกโมงสิบแปด นาทีนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะอยู่ได้จนจบทริปหรือเปล่านะครับเพราะว่าการขับรถเนี่ยจากกรุงเทพจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพเนี่ยมันก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย โลนะครับแล้วก็เวลาเวลาที่จะใช้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ แปดเก้า ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับแต่ผมเนี่ยจะเป็นคนที่ขับรถเนี่ยไม่ได้เร็วมากนะครับดังนั้นก็อาจจะตีเป็นเก้า เก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงได้ประมาณนี้ดูซิว่าเจ้าตัว Huawei พี สี่สิบ Pro Plus เนี่ยจะสามารถอยู่ได้บอกทางผมได้จนถึงตอนนั้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับก็เวลาเนี่ยก็ผ่านมาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับฝนตกก็เป็นประปรายนะครับดูว่าตอนนี้เนี่ยหมอกเนี่ยหนามากค่อนข้างที่จะหนานะครับแต่ว่าตอนที่ผมขับมาแรกๆเนี่ยหมอกหนากว่านี้นะครับตอนนี้เนี่ยมันใกล้จะเช้ามากแล้วนะครับก็เลยหมอกน่าจะน้อยลงนะครับแบบที่เห็นตอนนี้นะครับส่วนเจ้าตัว Huawei พี สี่สิบ Pro Plus เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณนะครับถ้าเกิดว่าสังเกตดูดีๆนะครับคือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมาเนี่ยนะครับก็คือใช้ตัวเริ่มออกเดินทางเนี่ยนะครับตั้งแต่ตอนประมาณหกโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับตอนนี้เนี่ยประมาณเจ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับก็เกือบชั่วโมงได้นะครับเจ้าตัว Huawei พี สี่สิบ Pro Plus เนี่ยนะครับจาก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเปิด จี พี เอส ตลอดทางมาเลยนะครับผ่านไปชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็ลดไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยนะครับก็บอกเอ่อเจ้าตัวแบตเตอรี่ไปแล้วว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าพอดี ท้องฟ้ามันสวยอ่ะนะครับ ก็เลยอยากจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วกันนะครับ คือหมอกเนี่ย ตอนออกมาเช้าๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนานะครับ พอสมควรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แดดเนี่ยก็เริ่มออกมานะครับ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วกันง่าย ๆนะครับ ตอนนี้ ส่วน เดี๋ยวให้ดูนี่ครับ ตอนนี้คือ ถ้าเกิดว่าทุกคนดูตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็จะรู้ว่า ตอนแรกเนี่ยโอ้โห ผมคุยกับตัวเองเนี่ยอยู่ในเหมือนอยู่ในที่มืดมากๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มสว่างแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยเริ่มเห็นหน้าผมชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ผ่านนะครับ ตัว กำลังเข้าสู่จังหวัดลำปางนะครับ อย่างที่ผมบอกเหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างที่จะอึดทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Huawei P สี่สิบ Pro Plus ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ แปดโมง สิบเก้า นาทีนะครับ ก็ผ่านไปอีกชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแบตเตอรี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ย อากาศข้างนอกเนี่ยก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อย่างที่ว่ากันเนี่ยสำหรับคนที่ติดตามข่าวนะครับ ก็จะรู้ว่าเมืองไทยเราตอนนี้เนี่ยพายุพายุเนี่ยเข้ามาหลายลูกมากๆนะครับสำหรับคนที่ จะต้องขับลงขับรถทางไกลเนี่ยช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า งดได้เนี่ยก็พักไว้ก่อนก็จะดีกว่านะครับ แต่ว่าของผมเองเนี่ยคือพอดีมีเหตุฉุกเฉินนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกเดินทางนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่านะครับ เจ็ดสิบสี่ ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ลดไปนะครับอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนที่คิดว่าจะใช้เจ้าตัว Huawei P สี่สิบ Pro Plus นะครับในการเปิด จี พี เอส เดินทางเนี่ย คิดว่าน่าจะพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะทดสอบต่อไปนะครับ เพราะว่ายังเหลือการเดินทางอีกประมาณ หก ชั่วโมงกว่านะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะครับก็ให้ดูวิวเล่นๆไปก่อนนะครับ เพราะว่า นานๆจะได้เห็นสักทีหนึ่งนะครับสำหรับ หมอกลงคนกรุงเทพนะครับ เห็นหมอกลงแบบนี้เนี่ยก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะครับ นี่ให้ดูวิวหน่อยนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า มัน มันสวยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้เห็นภูเขาจริงๆเนี่ยช่วงเช้าแบบนี้เนี่ยน่าจะเห็นยากนิดนึง มันจะถูกปกคลุมนะครับ ด้วยหมอกเป็นส่วนมาก ตอนนี้นะครับก็อีกประมาณ หกสิบ กว่ากิโลนะครับ ก็จะเข้าสู่จังหวัดตากนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ เก้าโมงสิบแปด นาทีนะครับ ประมาณ เก้าโมงสิบเจ็ด นาทีนะครับ ผมออกเดินทางเนี่ยตั้งแต่ประมาณ หกโมงสิบเจ็ด นาทีนะครับ ก็ผ่านมาได้ประมาณ สาม ชั่วโมงได้นะครับ ตอนนี้เนี่ย จี พี เอส ที่เปิดนะครับ ก็คือเจ้าตัว Huawei พี สี่สิบ Pro Plus เนี่ยครับ แบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังเหลือเวลาอีกประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่านะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่า จะอยู่ถึงไหมนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยก็ดูวงดูวิวกันไปก่อนได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยหมอกเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนให้เห็นโซนภูขงภูเขานะครับ แต่ว่าช่วงนี้อากาศเนี่ยมันก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีดงมีแดดเลยตอนนี้ ตอนนี้นะครับก็มาพักเติมน้ำมันนะครับ อยู่ที่ปั๊มแห่งหนึ่งนะครับ ก็กำลังจะสตาร์ทเครื่องยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ จะดูว่าตอนนี้เนี่ยวิ่งมาทั้งหมดนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะทางเนี่ยเหลืออีก ประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโลนะครับ ตีเป็นเวลาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเกือบ ห้า ชั่วโมงได้นะครับ พอออกนอกเส้นทางเนี่ยเจ้าตัว จี พี เอส เนี่ยมันก็จะแบบพยายามหาเส้นทางนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงอะไร ส่วนการขับมาตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็เริ่มจะดีขึ้นนะครับ อากงอากาศเนี่ยเริ่มแดดองแดดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะคอยรายงานเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยลืมดูเลย เป็นเวลานะครับ สิบโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ก่อนจะเดินทางต่อเนี่ยนะครับ ก็ต้องขอสรุปก่อนนิดนึงนะครับ ว่าเจ้าตัว Huawei พี สี่สิบ Pro Plus เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้แค่มือถือตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ในการเปิด จี พี เอส เดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่หรือว่าเชียงใหม่ไปกรุงเทพเนี่ย ส่วนตัวผมเองคิดว่า มันไม่น่าจะพอนะครับ ตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะนี้เป็นเวลา สิบสอง นาฬิกาสิบสี่นาที ก็คือผมออกเดินทางเนี่ยตั้งแต่ประมาณ หกโมง นะครับ ก็คือ Screen on Time เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ หก ชั่วโมงกว่าตลอดเวลาเลยนะครับ ระยะเวลาตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่อีก สาม ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ คือถ้าถามผมเนี่ย ปกติเนี่ย <coughs> ต้องบอกก่อนว่าผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่ ไม่ชอบ เห็นมือถือที่แบตเตอรี่ใกล้จะหมดนะครับ แบบนี้นะครับ ปกติเนี่ยผม จะให้มันต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยผมก็ชาร์จแล้วนะครับ หรือบางทีเนี่ยประมาณ หกสิบ ก็ชาร์จแล้วด้วยนะครับ เป็นคนที่ ทนเห็นแบตเตอรี่เหลือน้อยไม่ได้นะครับ แล้วก็พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยคือ ควรจะมี power bank หรือว่ามีมือถือสำรองอีกสักเครื่องน่าจะเป็นหนทางที่ดีกว่านะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกคือเจ้าตัว Huawei P สี่สิบ Pro Plus ของผมเนี่ยไม่ไม่ได้ลงตัว จี เอ็ม เอส ไว้นะครับ แล้วก็ พอใช้งานเจ้าตัว Google Map เนี่ยมันจะต้องโหลดเจ้าตัว G-Space มาแล้วก็โหลด Google Map ผ่าน G-Space นะครับ ดังนั้นเนี่ยเจ้าตัว G-Space เนี่ยเป็น แอปพลิเคชันที่ค่อนข้างที่จะกินแบตเตอรี่เยอะพอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่จะใช้งานเจ้าตัวตัวนี้เนี่ยคือแบตเตอรี่ของ Kirin เก้าเก้าศูนย์ ห้าจี เนี่ยอึดนะ แต่ว่าพอบวกกับเจ้าตัว G-Space เนี่ยมันก็อาจจะลดความอึดมันลงไปหน่อยนะครับ ทุกคนเนี่ยเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็หรือว่าก็แชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน ทิ้งท้ายไว้กับภาพห้องน้ำที่มาเข้า นะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังใกล้ จะถึง นครสวรรค์นะครับ ก็ อยากดูคลิปอะไรต่อเนี่ยก็คอมเมนต์กันมานะครับ